ให้แม่ดำนั่งน้ำในลูกละเอ้ยแม่ก็นั่งน้ำกันหาแล้ว
อิหยัง อิหยังบ่สิบ่ให้แม่แม่นางมัน
แกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
ไปพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
กินกันเด้อ
มากินผัดบะหมี่เนาะ
โอ้ยมีมักแหวนมีทามหากินเนาะจกไปยังอ่ะขาวน่ะจะจกใส่กันที่ขาวเลย
กูบ่แม่นคุยเด้อ
ครับ
ก็ลอย
น้อยใหญ่มาก
กูบ่แม่นคุยได้สิไปกินผักแว่นบ่แม่นแม่นางเทนมาเด้อผักแว่นก็มี
โมแมนถ้วยจะกินผักแหวนนะว่าอะไรวะ
เออเออแม่สินั่งอยู่ลูก
กินกระปุ่นกระเทะ
แม่บอกเทนน่ะชุดย่อ
เออน่ะตี้ในตะกร้านะ
อืม
กินแกงหน่อไม้เด้อเฮ้ย
บอยู่นะฮะ
อืมดูนะครับ
แล้วขึ้นเห็ดกินแล้ว
ก็ได้หมูกินผักแหวนมาปะหน่อย
ตัวไก่นะยังมันเมื่อหน้าพ่อผัวพูดบ่เห็นมัน
เบิ้งสิซิมบางปนแล้วไม่สม
แต่
ยังมันยาวนะคือ
เมื่อยังเงื่อนครบเลย
นู่นครับ
ครบหักมี
มันมัดเลย
ผมไก่เงี้ย
เนี่ยพร้อมกันยังได้
ว่าเขาพ้นตกขอยลงอยู่แล้ว
คนบริโตกเมื่อคืนนี่มันลงนะมันไปจนดึกกับแม่ใหญ่เงิง
เนี่ย
แม่ยายงึ่งกาห้องอยู่ภายใต้เพื่อจะหาไปเยี่ยงเอาอัน
ยังได้
เขียดข้าค่ำอะ
จูมให้แน่แม่อีเกิ้ง
อืม ยังนั่นคือคือืไปแล้วจะเห็นหูเอา
อ ม อ่าผู้สาวผมหน่อยกับบ่ป้านผู้แล้ว
ว่า
เอออ๋อแล้วเอาคนงานบ้านครับมันมีใครมีแต่สองคน
หึ
ไปผิดอยู่
เอาลงดุมแม่กันอยากจะหนังบังมันไว้
อืม เอามาเลยเห็นนะคะดำ
โอเคนะเอา
ป้ามาปีกรออยู่ในสุดบ่เนี่ยสูอ๋อลงมาบัน
กินกะแอวบอกกินกะแอว
เอาเมื่อจะลอยเอ้ย
ยังเฮิงอะไร
โอ้ปากไก่มันแพงเป็นยังไงเด้อ
เห็ดยังในหนึ่งที่ได้
แม่หน่อยนะ
อืมไก่แพงบ่สู
มันตกเหล้าก็ตกเงินแมวน้อยแล้ว
มือน่ะขึ้นมาจะดำหน้ามืออันจ้างคนดำหน้าเด้
มาห้ามแพงบ่
แม่แลนสิไปขายตู้เย็นถ่ายคลิปแล้วสิไปขายเอาน้ำในตู้เย็น
บ่ ห้ามแพงแมวบ่
อย่าเตะมันแม่เตะอยู่ใช้แม่ว่าแม่บ่เห็นแม่ถอยหลัง
อืม
ที่แท้น่ะบ่ได้เตะดอกแมวนั่นถอยหลัง
ตีมันยันนะ
ถอยหลังไปแล้วบ่เห็นมัน
โอ้ยห่อนเด้ กินลำบากเด้
ห่อน
เอาพัดลมมาเป่ามันเย็น
ห่อนนี่แล้วมันเตะแบบ
โอ้ยตัวบ่คือบ่แกล้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้โอ้ย
ห่อนกินลำบาก
อ่ะอีลอยลงมาแล้วให้ลอยโทรถามเด้ออัน
อืมนั่งเตียงกับกับนั่งเตียงกับพริกเดียวอื้ออื้อ
น่ะอีแม่ว่าอีแม่บ่แกล้ง
ข้อยเขาบ่อยากแล้วใกล้แล้ว
มันไปดำว่าบ่เก่ง
พอดำบอกแกงไอ้แคทก็ว่าบ่แกง
กินน้ำกันหลายคนยังแซ่บอะ
น่ะอืม แต่มื้อเช้าไอ้ฟูมักพักกันกิน
บ้านคุ้ยนี่นะก็ได้
ฮ้อนก็อันเอาฟ้าที่ขาวง่ายขึ้นที่แม่งุ่มขึ้น
เบิ่งพี่น้อง พักแวนนะ
นี่บางคือไงป้าครับ
ฮอดฮอด
อืม
นี่นะเต็มห้าปันคุ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่ะเอาไปให้ป้าเอา
จะดำมากินผักแวนจะดำมาแมงคุ้ยนางวะ
เมื่อคืนก็นั่งมึงนั่งตลกอืมนั่งไปมาโอ้ยอยากกินข้าวเอาตัวแรงกินเอ่อข้าวแล้วข้ามกินปลา
ร้อนนะได้สิบยืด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 ของน้ำนะเทื่อหนึ่ง
เรากินเหรอ
อันดีเอาบ่วงกูไปใจเลยหึว้ายตามลงมาด้วย
อืมมันมาครับ มาครับมาครับนี่แล้วแม่
ดำตามลงมาลูก
แม่เจ้าคือบอกแกงใส่เห็ด
นี่จัง
เฮ็ดหยัง
อืมเผื่อจะเอาเห็ดออกมา
เฮ็ดหยัง
เห็ดบวกตัวหนึ่งไหวอันเนี้ย
เฮ็ดขัว
เห็ดปวกเห็ดโพ
แต่งแค่นั้น
แผลออกว่าอยู่แต่คืน
อืมของอีแม่แล้วว่าว่าเราบอกแกง
แคทแคท กูจะมาแกงเด้อให้ฟังมาเลย
มันเฮิงมันแกงกินมื้ออื่น
ฮะ
ยังบ่ได้ร้ายนะ
แกงสะพักมาแงะพี่น้องเอ้ย
ของอีแม่เห็ดสม
แซ่บอะไร
อืมแกงจะพักมึงเนี่ยให้พอกับ
เห็ดอีแม่
มันจะเห็ดให้กินทำนี่ก็ยังว่าไข่แล้ว
มันบ่วนหรอบ่
เอื้อยขึ้นมาอาน้ำโดดเอื้อยปืดออกกระดำดำเฮ้ยก็เพื่อจะมากล้วยเพื่อสิรับอีก
เอาลูกเป็นแม่มันเป็นยัง
แม่แล้วฝนตกแล้วให้แม่ใหญ่
แม่ขึ้นมาแล้ว
แม่ขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้น
อืม
แม่ดำเอาขึ้นมา
หวานปุ้ยไปยังให้มันแม่มันนี่
แม่ดำก็ลงไปโลกตะกี้
ฝนตกแล้วบ่อยากให้เล่นหลาย
พระเจ้าฉีดยาฉีดหยังตัว
คิดยา
อายุ
ยาขยะบ่
อืม
เจ้
เอาใช้บางแว่น
เพี้ยค่ะเพี้ย
หน้าแคมหน้าอีตัวนี่เลย
เขาไปซื้อยังไง
บริจิต
คอย เขาฉีดบ้านนี่
ต้องไปจิตดำ
อืม
เก็บแล้วเขาฉีดอีตัวมาเก็บแล้วอะไรเขาเลยลงฉีด
มันเย็นก่อนลูกมันเย็นก่อนใจเย็นๆบักหามก่อน
เดือนหน้าเฮา
เออ
ฉีดแล้วก็ประกล้ากินแล้วบัด
เออ
ใครวะมาแล้วแม่ครัวมาแล้ว
นี่มามาเฮ้ยกินแกงหน่อไม้
อืมเกตาน่ะ
อืม
มาคือบ่มากบ่มานะมึงได้
โทรมาแล้วมาผูกไว้ต้นกบเลยล่ะ
โอ้ย
ยำยังถูกยำที่ดินบ่
แตกเขากันจะมาหากัดกัน
แก่เบอะ
เอาไปเลยลำบากเพลินอ่ะ
โอ้
ไก่อยู่ไส
นะนั่งเต็มนะ
ใช่ปะไก่อยู่ไส
มามา
เหนือ
อืม
เออ
โอ้ยใส่เหล็กบางลานมันคือบ่เห็นอีบ้าอ้าเธอใส่สีส้มบ่ห้องยาเทนคือเขาเลย
ถือว่าข่าวหามาไก่เลย
ลองเต้นนะไหม
อยากกินเจอน้ำเทนเด้เนาะไก่
อืมมีข่าวถือเลขซิกูเสีย
เฮ้ยเลขเอาหยัง
กักเลขยังวะกบ
บ่ถือค่ะ
หก หกสี่
อ้าวกูซื้อกับมือนั่นนะกูเบิดร้อยเศร้าหั่นน่ะ
คนบอกคนคนบอกขึ้นเนาะ
หกสี่ก็แปดเจ็ด
เออซื้อหกเจ็ด
บ่ได้ดอกบ่ได้ย่างไปเส้นอันชื่อห้านอันสีเขียวเนาะ
เออมาคือ
เล่นยังวะ
เอาล่ะเฮ็ดได้นะแหบ
เส้นให้แม่น้องเส้นจ่าย
เอ้ยหน่อยมานะแม่
กินกิน
ให้จักร้อยแล้วลูกตานะ
เมื่อวานก็ได้แต่ละเมื่อวานมาแต่เจ็ดสิบบอกเลยยังมันดำเย่เมื่อวานนะ
อืมอี
อย่าได้ร้อย
มึงไม่ได้ตรวจมึงน่ะพ้นน่ะ
บ่มียังวะ
บ่ตกแล้วบ่นึงไหน
นี่นี่
ขึ้นก่อนแต่ห้องเฮาแห้งนะมึงแห้งอยู่
ไปห้องอีนี่
บ่มีผล
อีนี่นะขึ้นบ้านนี่ก็น้ำล้นให้ล้นทัน
เออ
มันไปเออ
สิ่งจนบ่ตก
มากินข้าวอร่อย
อยู่ใส่
อันนี้
สอง
แค่ปากช่อง
อีนี่
อ๋อ
อืม
เอ้า
นี่คือน้าลูก
นาตาลีหั่นน่ะเราห้องสมหนึ่งหั่นน่ะเฮ้ย
ห้องหยัง
ห้องคน
ห้องพ้นสมหนึ่งก็ขึ้นมาก็มาเท่งนอกจะมาล่นไหล่นขั้นหั่นน่ะ
อ๋อแม่บอกไก่บอกกูอยู่เมื่อคืนเฮ้ยเจ้า
เฮ้ย
เอ๊ะก็บอกอีเอื้อยอยู่เมื่อคืนน่ะน่ะ
ก็ห้อง
อันนี้บ่เฮ้ย
ต้องให้กระเทยเฮ็ด
กูจะไปเห็ดจ้ะเขาหากระเทยเห็ดบ่
มาแล้วก็แล้วก็เฮ็ดตามภาษาแล้วเนาะ
อืม
พ้นเอ้ยตกลงมาแล้วพ้นเลยก็ขึ้นพระบาทจนถ่วมมัน
นี่
ใส่สินเกินใส่สินเกินเคิน
ตะพูนว่าน้ำหน้าก่อยจนเป่งบ่ตกนัตตาเลียน
น่ะ
ห้องอันพ้นจะมาหนึ่งว่าซั่น
แล้วก็ตามิดเพิ่นก็เอานี่บ่เฮ้ยหุ่นน่ะนะเด้โยกอยู่ทางตะกร้านะมือที่สองก็ห้องสมหนึ่ง
อืม
พันลงของเราอีหลี
อืม
ให้อีเหี้ยไปเห็ดดิค่ะ
เออเอี้ยมึงใส่สินกันเคินด้วยแม่นบ่อ้ามันคือมาเถียดตั้งแต่มึงมึงไปเฮ็ดอยู่ตะกร้ามันจะมาเฮ็ดอยู่ครัวว่ะ
อืม
โอ้ยมันพองก็บ่ได้มีผลได้มันพองมันละเว้ามีหอดผลแล้วว่ะ
ทั้งคืนสัมผัสพันแห้งอยู่ได้เมื่อวานสมหาเมือง
เพราะมันมากเลย
ยังจะเป็นในหนักเฮ้ยกูยังวะ
จังงั้นนี่น่ะนี่น่ะคืมอยู่นี่น่ะเฮ้ยก็บ่ลงนี่น่ะ
มันมาจากที่ได้ผลนะ
อืม
มันถ่ายให้ชุมเฮาจูบน้ำบ่ดำ
อืม
เนาะเอ็งเบิ่งแล้ว
แม่มาก่อนจูบน้ำแล้วค่ะ อืมเห็นบ่ปีใดปีนั้น
เฮ้ยเอ็งว่าเขามาในโต๊ะนี้มือตาบ่ขึ้น
อืม
บัดยาทวมข่าวผมบ่
แม่บอกแค่น่ะเบิดมือเบิดขึ้นเมื่อวานนี่
ผลน่ะ
อืม
โอ้ยลืมเอาเสื้อผ้ามาปั่นผาเสือยามันมันมันจะมาบ่แห้งนะฝนมันตกเลย
ให้ยับหันนะฮักก็มา
อ้าวว้าว
อืมหาเฮาปั่นผาปลาไว้อะ
คือดับเลยเหรอ ฮะดับเลย
เออ
รับเลย
ตัด
ดับนะใช้
ไฟมันหุ่งโอ้ยไก่กระตีก็กูอยู่ลอยเอ้ย
เกือบไม่รู้
ไปเลยลูกไปเลย
ของกูคือสะอาดอร่อย
ว่าได้ถึกฉีดยา ถ้ากันนอนกอง
โอ้ยสีหยากับแม่บักดำมันบ่เห็นเสียจะมันเละบ่ลันไปเก็บอันผักกระโดนมากินเซยบ่ได้ล่างอีก
ยาก
ง่ายต่วนเด้
น่าตรงอะไรตรงกัน
เราพกระโดดก็บริสุทธิ์แป้ง
ร้อยไปแล้วเบิ่งเอื้อนหน่อยเด้อ
อืมเขาเบอร์สีเขาก็ฉีดร้อน
มันเฮ็ดบ่ย้านนี่ดอกขอตอนมึงเป็นมาพู้นแหละ
โอ้ยเขาไม่ไหนไปไหนกินแล้ว
นางบ่ฮู้นางบ่ฮู้ว่าเขาสิอิน
อิหยังก็ได้เนาะอันยังก็ย้อนความประมาทนั่นแหละ
ยาก
เรื่องความบ่ย่าน
ย้อนความว่าอยากกินนั่นแหละบ่ผู้ใดก็ได้
ปากท้องบ่
มันเป็นมามันเป็นมาจากมาโอยมันสาย
ปากท้องลำบากนำ เออลำบากย้อนปากคุมื้อนี่นะกับท้องคนนะมันเป็นมาโอ้ยเพราะว่า
เฮ้ย
เห็นบ่อั่นอีแม่เห็นบ่
อืม
โอ้ยตะกี้น่ะนะบักกระปูน้อยกินน้ำไม้ส้มโจกแถคนานั่นไอ้ตอนกินน่ะเด้
อืม
ครับ
สมัยนั้นผัดบ่มีร้านเฮ้ย
อืม
สมัยก็บ่แม่งอีแม่ว่ะ
ตามใจมาชงหาไฟกับมือจุก
อืม
กับหูกับปูเลยแหละ
แซ่บ
พี่ไอ้ไล่นี่นะว่าเขาดูเรียกแล้วละเมื่อหน้าต่อสู้ได้ยังมากินพี่ไอ้บ่ได้อืดแล้วว่ะแกกับปูหน่อยใส่หมดแดง
อีพ่อ อีพ่อก็คั่วน้ำมันมาใส่ตำบักหุ่งนะเฮ้ย
อืม
เรากินได้ปะเฒ่านะ
อืม
เฮาน่ะบ่กินน้ำมันมันเฮากินแต่เอิก
ยายจันก็กินแต่น้ำมันมันได้
ผัดแซ่บนะเฮ้ยผัดกินดิซุปผัดบ่แซ่บเป็นจั่งซั้นเนาะ
ยายจัน
แล้วแกกับปูหน่อยใส่หมดแดงมาโลดแล้วว่ะมาก็มาจำแจวโลด
แล้ววันนี้แม่บักส่งอยู่นะเฮ้ยห้อยห้อยโขงน่ะ
อืม
หับดิบๆมาคั่วใส่หมดแดงน่ะ
โอ้ฮะ หาเองบ่กินน่ะนี่นะเอง
อ้าวตะกี้ตอนไอ้เตี้ยอันไอ้อยู่นู่นชมพู่มาใหม่ๆหั้นเด้
โอ้ยกินไม่เท่าก็กินเฮ้ยตะกี้นะ
อ้า
เอาไปแช่น้ำมันหงาแล้วดึงออกโลดแม่มินี่ว่ะห้อยโขงนะเออ
บ่
มาล่างใส่น้ำเกลือคั่นกะคักจ้ำแจว
อื ม
เอาไปทางไหนท่าน
มันเป็นมันบ่เฮ้ย
เอ็งบ่กินเอิง
เฮ้ยปิดกล่องเลยนะปิดแล้วหันออกมาเด้อ
ดำ
แกงชุ่มหรือคักเนาะ
คืนท่านเชิญ.